สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถไถ Massey Ferguson นะครับ Massey Ferguson หรือว่า Massey Ferguson แล้วแต่จะอ่านน้อง สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด เอา ดันกันแท้พี่น้องเออ เจ็ดสิบพลังมาครับ หกเกียร์เดินหน้า แล้วก็หกเกียร์ถอยหลัง อันนี้ใช้เกียร์สี่ครับนะ เกียร์สี่ Massey Ferguson สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ดเออ เจ็ดสิบพลังมาเครื่องยนต์สามสูบครับ สามสูบความมันเร็วโอ้ แต่เครื่องสามสูบมันคือไงคักแท้ แรงดีเนาะโอ้ โอ้ เดี๋ยวเจอหนูนี่เสร็จผมแน่เลย Massey Ferguson ขับเคลื่อน สี่ล้อครับหรือว่า อ่า four wheel นะพี่น้อง โอ้ล้อหน้านี่ใหญ่โอ้ โอ้ ดันกันแทมน้องเอ้ย ระเบิดเถิดเทิงหมด ยางหลังนี่ขอบสามสิบครับ ยางหน้านี่ขอบเท่าไหร่แปดน็อตโอ้ มีเหล็กธงหน้าด้วยครับ โอ้ โอ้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  อือหือ จัดครับจัด เป็นรถต้องเขียนว่ารถสาธิตอ่ะ รถสาธิตทองจันทร์นะอ้าว โอ้ โอ้โห แรงดีครับ Massey Ferguson จัดให้ชมกันครับ ฮึบ โอ้ <laughs> เจอรากไม้ครับ โอ้ขอบยี่สิบสี่เอ๊ะ เจอหนูเจอกบนี่เรียบร้อยครับ เจ็ดสิบพลังมาสามสูบแต่ว่า เห็นน้องบอกว่าแรงดีครับ เออ ขาดตัวไม่แน่ใจทั้ง ทั้งเชื้อเพลิงพลาสติกครับ รถคันนี้น่าจะพันพันกว่าชั่วโมงครับนะ โอ้ ไม่เหลือครับไม่เหลือ แรงดีมาก ครับ น้ำหนักก็ดู โอ้ดูใหญ่ไงนะดูใหญ่ดูใกล้ๆ โอ้ โอ้ เออ เดี๋ยวผมขยายเอาดีกว่า เออ เออ ปรับที่นะ ปรับนาเพื่อจะปลูกอ้อย จัดแต่พี่น้องได้ชมกันเต็มอิ่มแน่ครับงานนี้ Massey Ferguson ไม่ค่อยได้เจอครับนะ ก็เป็นรถเก่าแก่ รถไถเก่าแก่มากครับ แต่เมืองไทยก็ใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เออ เอ้สามสูบอะไรมันแห้งจัดเอ้า ลูบออกไป กลับที่นาก็จะ ปลูกอ้อยน้อง โอ้ แรงก็ดี หนึ่งสองสามโอ้ผ่านหกนะเดี๋ยวไถให้ดูครับ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด สบายสบายครับ แปดน็อตหน้าแต่ว่าเป็นสองเพลานะน้อง ก็ถือว่าใหญ่อยู่ เจ็ดสิบพลังม้า tractor Massey Ferguson เดี๋ยวฝั่งนี้ลมจะตีไปด้านโน้นไหมน้อง โอ้เรียบเป็นหน้ากลอง กดลงมา เฮ้ยหนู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  ลูกหนูนะลูกหนู ไม่ใช่ลูกหมูนะลูกหนู โอ้เสียงนิ่มครับ เมสซี่ อ๋อ บักวาตัวบักวา ก็ช่วงนี้ดินอ่อนหน่อยก็สบายๆครับ <coughs> ไม่ต้องเปลืองแรง ทีมงานเสียเสมครับหรือว่าโชคเกษมครับเอา ใบมีดดันนี่ แกล็อกแข็งแกร่งอยู่ ไฟก็สวยครับหลอดไฟนี่โปรเจคเตอร์เลยนะ ค่าตัวไม่แน่ใจครับเอ้า โอ้ ถึงทีเดียวเลยเรียบร้อย สุดอีหลี ใช้เกียร์สี่ครับนะ ถึงเร็ว โอ้ เกียร์สี่เดินหน้า แล้วก็เกียร์สี่ถอยหลัง ทั้งหมดที่หกครับนะหกทับหก โอ้ถอยเสียนี่เพราะ อ๋อปาดหน่อยลูกเพ่ เอ๊บ <laughs> ช่วงนี้ เสียเกษมก็ปลูกอ้อยครับนะ เช่าที่ประมาณห้าร้อยไร่เหมือนกันนะ ถือว่าเป็นพัน เฉพาะเช่าใหม่นี่ประมาณห้าร้อยมั้งครับ ของเก่าอีกประมาณ ห้าร้อย โอ้ ทำอ้อยเป็นพันไร่นะ โอ้ ชั่วโมงเดียวได้เยอะนะพี่น้อง แป๊บเดียวครับยี่สิบเมตร โอ้เขามีเวทเวทข้างหน้าด้วยนะ เวทพ่วงหน้าด้วยครับเออ <laughs> ดินยุ่ยดีครับ เฮ้บ อืมบางทีก็ต้องเล่นทีละนิด เอ๊ะเจ็ดสิบหลังมาทำไมแรงดีจัง เจ็ดสิบเองนะพี่น้อง เมสซี่ก็เป็นรถที่ทาง ทวีปยุโรปอเมริกานั่นแหละครับนะ แต่ก็เป็นต้นต้นตำรับของรถไถเหมือนกันครับนะ สำหรับ Massey Ferguson โอ้อาสเปคอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะน้อง แต่ดูการทำงานเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเหยียบ เดี๋ยวใส่เกียร์เกียร์ทอกไว้เนี่ย เดี๋ยวจับตาดูเกียร์ครับ โอ้ ขอบสามสิบ ขอบยี่สิบสี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ตู้แอร์ต้องไม่ใช่ตู้แอร์ เอา ทีละครึ่งครับทีละครึ่ง เมื่อกี้นั่งเช็คว่าสี่สูบหรือสามสูบกับคนขับ นับไปนับมาได้น่าจะสามสูบครับอ่ะ ได้แค่สามสูบ แต่ว่ารีดมาถึงเจ็ดสิบเลยอ่ะ นี่ก็ทำอ้อยเนาะ ตรงนี้อ้อยก็ราคาดี ราคาดีกว่าข้าวครับ ก็เลยพากันมาทำอ้อยหน่อย ออก tractor กันเยอะครับนะโซนบุรีรัมย์นี่ภาคอีสานนี่ เป็นพันๆคันนะครับเอ้า หรือภาษาบ้านๆเรียกว่ารถไถ รถไถแมสซี่ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดครับ รีวิวรถไถนี่ นี่ถ้าไถก็เหนื่อยแล้วน้องอันนี้ดันกันเลยไม่เหนื่อย โอ้ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck พามาดู tractor ครับ Massey Ferguson จัดให้ แรงดีไม่มีตกครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ